อันนี้แมงยีนุนนะครับไม่ใช่แม่ผึ่ง
เอานักข่าวเก็บนักข่าวเก็บ
สองสาม
เขย่าแล้ว เขย่าแล้ว
ไม่มีอะไรเลย โอ้โห
อันนี้แมงยีนุนนะครับไม่ใช่แม่ผึ่ง
เอายัง
ดูอายะเลยแกเลย
เอา
แกดูเอาเถอะเด้อนะดูเถอะฉันไม่ซื้อออนตรงไหนดอกฉันซื้อออนตรงเสื่อยนะแกดูละ ติดหัวติดหูไปหมดเลยเอาตาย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 
โอ้
เอา
เฮ้ย
พออีกพออีกเนี่ย
กรอบเอากรอบเอากรอบเอา
เก็บหายเคยเยอะแล้วนะ
คู่หนึ่ง
โอ้มัน
โอ้ยดู โอ้
ตายทำไมตายทำไมนักเข้าไปตายล่ะ
เอามาเด้อ
ไหนพวกเขาจริงๆน่ะ โอ้ยจะลำเพจแล้วล่ะ
โอ้ยจะมาอะไรแต่คอยคนอื่นยาขยับกันเบิดละ
นี่ ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครับ ลายไม่ลายนะครับกรอบมาแล้วกรอบกันขึ้นมาครับ ปื๊ดเขาเรียกว่าแมงอะไรครับเนี่ย
เรียกว่าแมงจีนูนแดงครับ
แมงจีนูนแดง
แมงจีนูนแดง
ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ มามากน้อยขนาดไหน
ปีนี้มันเหมือนมันจะ มาก่อนกำหนดนะมันปีนี้เยอะด้วยปีกายไม่ค่อยเยอะปีนี้เยอะ
เยอะขนาดไหนครับ ดู
เยอะจะไม่รู้จะคำบรรยายออกมาเป็นยังไงแหละมันเยอะจริง
อย่างต้นหนึ่งนี่มันจะมีประมาณจักตัวเอา
ๆโอ้ โห ตามไม่ถูกแล้วมันเยอะจริงๆต้นหนึ่งเนี่ยเยอะ
ปีนี้เยอะ
เป็นแสนนะเนาะดูนะ
ใช่เพราะว่ามันเตลิดแสนนั่นแหละ เพราะว่าปีหนึ่งมันมีผลหนึ่ง พี่น้องเราก็ได้กิน
ทุกปีมันเยอะขนาดนี้ไหม
ปีไม่เยอะกว่านี้หรอกปีไม่เยอะหรอก
ต้นที่มันชอบนี่คืออะไรครับต้นมัน
มันเหมือนต้นตะกูนาบ้างนาเขาเรียกว่าต้นยางนานะครับ
เป็นต้นยาง
ยางนา ตะกูเขาเรียก
แล้วเอาไปเนี่ยเขาไปทำอะไรกินขายกันยังไงดึงครับ
เอาไปขายกันโลหนึ่งก็200 150ประมาณนี้แหละ ทำข้าวเผาคือไปทอดกรอบมาโรยด้วย รสดีอะไรประมาณนี้เนี่ย ใส่ซอสใส่อะไรไป ก็อร่อย
วันหนึ่งหาได้เยอะไหมฮะไปเนี่ย
ไปหนึ่งก็ได้เยอะไปได้เป็น10 โลครับ
คือมันจะมีช่วงเวลาไหมฮะว่า
มีมันก็มาประมาณ1 ทุ่มแหละมา1 ทุ่ม 2 ทุ่มเราก็มาเหมือนให้มันจับคู่ก่อน
ครับ
จับคู่แล้วเวลาเราเคาะหรือเรา เขย่าเนี่ยมันก็ไม่บิน
มันบินมาก
มันไม่บินมันตกลงใส่ที่เราลองไปแล้วพอดีมันไม่บิน
เวลาหาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง
ประมาณนั้นครับ หาก่อน
ลูกใจ
เขย่าลงแล้วก็กวาดเอากวาดเอาเลยไม่ต้องเก็บทีละตัว
ผมบอกใหม่ๆดิ
มันเยอะครับ
10 โลนี่ได้ แน่ๆแล้วแต่ขยันเก็บเอาเนาะครับ
ได้แน่ๆครับที่โลนี่ครับ ใช่ก็มันก็สร้างรายได้ทางหนึ่งเนาะพูดง่ายเนาะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็โอเค
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ